วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เปิดเผยถึงผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ จี บี ซี ไทยและกัมพูชา ที่ประเทศมาเลเซียว่า การหารือครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะการที่กัมพูชายอมกลับมาพูดคุยในเวทีทวิภาคี ถือเป็นก้าวสำคัญในการลดความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนค่ะสำหรับข้อเสนอสองข้อที่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ตอบรับ ได้แก่ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ พลเอกณัฐพลระบุว่าฝ่ายไทยรู้ดีว่ากัมพูชานั้นยังใช้ทุ่นระเบิดเป็นเครื่องมือป้องกันตนเอง ซึ่งสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจระหว่างกัน และเรื่องเหล่านี้จะถูกหยิบยกขึ้นหารืออีกครั้งในการประชุม จี บี ซี รอบถัดไปค่ะ ทั้งนี้มีการลงนามในเอกสารร่วมกันแล้ว และทั้งสองฝ่ายจะดำเนินการตามกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ช่วยทูตทหารจากชาติใดเข้ามาสังเกตการณ์ ซึ่งทางอาเซียนรวมถึงสหรัฐอเมริกาและจีน ก็ยืนยันว่าจะไม่เข้าแทรกแซงเพื่อให้เป็นเรื่องของภูมิภาคโดยตรงค่ะ นอกจากนี้พลเอกณัฐพลยังเผยว่าได้ประสานกับแม่ทัพภาคที่สองเพื่อหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดชายแดนสี่จังหวัด กรณีการอพยพประชาชนกลับถิ่นฐาน โดยขอให้ดำเนินการในพื้นที่ที่ปลอดภัยเท่านั้น พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เสี่ยง โดยเฉพาะจุดที่ยังมีวัตถุระเบิดตกค้างให้อยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวต่อไป เพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN